แล้วจะสวัสดีกันด้วยนะครับฉันก็กำลังรับชมอะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นแบบเรือ Hunger Game กันด้วยนะครับ Hunger Game Hunger Game โอเคเย้นะครับสองนาทีนะครับ คนไทยกระโดดกูกระโดดแล้วนะครับ กูก็กระโดดแล้วเอ้ยนั่นเมืองไทยเหรอ ก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่า บี อี เอ็น นี่ศูนย์เก้านี่ก็จะเจอกันบ่อยมาก ตั้งแต่เราเล่นมาแล้วเราเจอ บี เอ็น ศูนย์เก้า ไม่รู้นะเราเจอ บี เอ็น ศูนย์เก้า บ่อยมากแล้วก็ ผมก็ทักเขาทุกวันแล้วนี่เราก็เจอเขาไหมเนี่ยวันเนี้ย เออวันนี้ยังไม่เจอนะแต่เมื่อผมเล่นไปสักครู่นี้ผมได้เจอเขานะครับ โอเคนะว่าไม่รู้นะครับ ใครทักมาผมก็จำไม่ได้ผมจำ บี เอ็น ศูนย์เก้า กับ B B B อะไรนี่นะครับ บี อี เอ็น ศูนย์เก้า เนี่ยผมจำได้สนิทนะครับ เพราะว่าแบบยังไงเดียเขามาเล่นแล้วผมเห็นเขาบ่อยมากนะเวลาผมเล่น ผมเป็นคนไทยนะอย่าฆ่าผม เดธแมทมันก็ต้องฆ่ากันอยู่แล้วไหมพี่ เออปัญญาอ่อนแล้วพวกแกเนี่ย มานี่โอเค ผมจะบอกว่าคนไทยอยู่กลางนะครับ ของผมต้องพูดอย่างเดียว คนไทยอยู่กลางนะครับ ของผมต้องพูดนะครับ อย่าอย่าอะไรกันเนี่ยโอ้โห อุ้ยพูดก็ไม่ได้เรื่อง ช่างแม่งตอนนี้เข้าตรงกลางดีไหม เราเข้าดีกว่านะครับ เราเข้านะ เราไม่ฆ่าคนไทยแน่นอนแล้วเดธแมทมึงจะทำยังไงให้คนอื่นฆ่ามึงเหรอ ปัญญาอ่อนเลย เออช่างแม่งเราไม่ต้องสนใจเขานะเดี๋ยวพอเขามาดูคลิปเราเดี๋ยวเขาด่าเราโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคเราเราจะเข้าตรงกลางกันนะครับผมตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าตรงกลางกัน โอ้ยช่วงนี้ ก็ใกล้จะสอบแล้ว ผมก็จะขึ้นมหนึ่งแล้วนะครับมันก็เอาไงเดียก็จะต้องเตรียมตัวก็ไม่ได้ค่อยอัดมาหลายวันแล้วนะครับ โอเค ถ้ามีคนไทยตีเรานะอ้าว ใครไทยอุ้ยนี่ไง บี เอ็น ศูนย์เก้า เจอกันอีกแล้วนะครับ โอเค บี เอ็น ศูนย์เก้า Thailand ไม่ใช่เหรอตอนนั้นนะเขาเขาเขาเขียนว่า ที เอช นะ เดี๋ยวช่างแม่งใกล้จะเริ่มเกมแล้วไป อุ้ยเจ้าอุ้ยเจ้าอุ้ยเจ้า เปิดกล้องเปิดกล้องที่พี่โอ้โหโอ้โหหยิบดาบหยิบดาบมาก่อนรัวๆเลยพี่โอ้โหโอ้โห อันนี้คือของเราผมได้ของดีนะครับ ถอยทับเลยเร็วๆนะหน้ากันเข้ามาอีกสิบห้าวิจะตีกัน go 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 let's go let's go let's go ผมตีหมดนะครับผมเจอใครผมตีหมดช่วงนี้ คนไทยผมอยากฆ่าเลยอะ อ้าวเฮ้ยจะเปลี่ยนทำไมเนี่ย ไปเร็วไปฆ่าไอ้นั่นโอ้โหใครเมื่อกี้ ใช่ขวานเหล็กปะโอ้โหเราต้องไปเก็บเก็บเขานะ เก็บเขากันเถอะเก็บเขากันเถอะ เย้เป็นเพื่อนกันครับโอเคเราจะเป็นเพื่อนกัน โอเคนะ เอ้าให้แล้วไม่เอาเหรอโอเคแล้วครับเราจะเป็นเพื่อนเขา ก็ได้แค่แป๊บเดียวแหละโว้ย what the fuck บอกแล้ว กูเป็นคนที่เชี่ยมากนะครับ ในเกมนี้ บอกเลยนะกูชอบฆ่าคนเล่น ชอบเป็นพวกได้แป๊บเดียวแหละอืม ก็ผมเลวนะครับบอกไว้เลย กูนี่แม่งเลวสัตว์เลยนะ บอกไว้แค่นี้นะโอเค ก็ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ เอ้า หมวก หมวกยังไม่มีเลยอ่ะ โอ้ยเซ็งเซ็ง โอเคเราต้องเตรียมอาหาร เอ้า ช่างแม่งเราหยิบใหม่ได้ The Clash โอเคตอนนี้เราก็มีของเทพนะครับ เราต้องออกไปครับ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ถูกฆ่า โอ้โห อือ สิ่งที่กับผมต้องการทั้งนั้นเลยเฮ้ยเจ้าเจ้าเช็คเช็คเช็ค ตรงนั้นยังไม่ได้เอาไปหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป อันนี้ไทยกลางโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปหาไทยนะครับ ไทยกลางโอเคผมขอเตรียมอุปกรณ์ต่างๆก่อนแล้วกัน โอเค เก็บของเดี๋ยวผมไปกลางแน่ คนไทยมันชอบฆ่ากันนะครับ สังเกตไหม สังเกตดีๆนะ ไล่ตีกูจังเลยอะตอนนั้นนะ ตอนนี้กูเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ไล่ตีกูดีดี ยอมรับเลยคนไทยนะ โอเคเราก็ช่างแม่งเลยไม่ต้องพูดมากไปไปไปเอากล่องไปเอากล่อง เย้โอ้โห ต้องพูดมากแล้วนะต้องพูดมาก โอ้โหตอนนี้ได้ของดีมาก ขอใส่หมวกดีแล้วกัน โอ้ยดูดูดูตรงเกาะนะเยอะมากเออ เราจะไปตรงกลางกันก่อนแล้วกัน ไทยไทยนะผมไทย นี่มึงบอกว่าไทยกลางแล้วไม่มีใครมากูก็ไม่ไปอ่ะ โอเคนะเราก็จะรอจนกว่ามันใจเนี่ยอยู่บนเนี้ยดีสุด ไม่มีใครมาฆ่าเราโอเคนะแล้วก็โอ้ย บี เอ็นศูนย์เก้าโอ้โหเหลือสองคนจริงเหรอวะเนี่ย ไม่จริงหรอกมั้ง นี่คือใครเนี่ย หนวดยาวด้วย ไม่ใช่กกนอ่ะ เราอยู่ใต้ เราอยู่ใต้อันนี้เลยนะ อยู่ใต้อยากคิดลึกกันนะครับ บี เอ็น ศูนย์เก้านะครับตอนนี้ อะไรกันเนี่ยเนี่ยอย่าไปเชื่อมันครับก็เหลือสองคนบางครั้งมันก็เหลือเห็นไหมจาก บี เอ็น มันขึ้นสงสัยเขาฆ่าได้มั้ง ก็ไม่รู้นะเราก็ไม่ควรไปเชื่อ สมมุติว่ามันมีชื่ออยู่เราคนเดียวเราก็ไม่ต้องไปเชื่อมันนะ เพราะว่ามันเกรียน โอเคมันจะเกรียนเรา ในทุกเสมอทุกเวลานะครับ แล้วก็มีของเทพนี่แหละคือผล เวลาคุณเจอของเทพแล้วเวลามันไปเปิดกล่องแล้วเวลาเอ้ยไม่ใช่เวลามันเป็นมันมีของเทพใช่ไหม แล้วเวลาแบบมันไปเปิดกล่องอ่ะให้คุณรีบตีมันเลยนะ เหมือนผมเนี่ยไปเจอขวานเพชรแล้วเป็นพวกกับมันอ่ะมันควายที่แรกพวกขวานเพชรจะโหดมันจะไม่เป็นทีมกับใคร พอผมก็แกล้งบางครั้งผมแกล้งเออแล้วหลังจากนั้นพอมันเปิดกล่องใช่ไหม จากนั้นอ่ะผมก็ไอเนี่ยเอาไงเดียวแบบ ไปฆ่ามันอ่ะไปฆ่ามันจนมันตายอ่ะแล้วเลือดผมก็ลดหน่อยหนึ่งอะครับ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่ผมชอบฆ่าคนอื่นเห็นไหมบอกเกียผมมี ดาบไอ้นี่ธรรมดาผมไม่ฆ่าคนนะผมก็ได้ของดีมาเนี่ยแหละคือผล ผลที่ดีแต่เขาก็อาจจะด่าเราก็ได้ เขาอาจจะด่า what the fuck อยู่ อย่างเงี้ย เราต้องเช็คด้วยเช็คเช็คเช็ค ไม่ใช่มาตุ๋ยเรา หมวก กูจะจะ อู้หูย รู้สึกว่าเราต้องการเพชรหนึ่งก้อน เพชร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  เพชรนะครับพี่ เพชร เพชร เรายึดตรงเดี๋ยวเราก็กลับไปละหาเพชร อุ้ยไม่มี อืม ตอนนี้ของเต็นของอุ้ยไม่ใช่ของเต็นของกินเต็มตัวเลย เหลือกี่นาทีจะเริ่มเกมอีกสี่นาทีโอ้โห ตอนนี้เราอัดมาเจ็ดนาทีแล้ว ไม่น่าเชื่อ อัดมาเจ็ดนาที นานมากนานเวอร์ อุ้ยเออกูก็มีเพชรแล้วครับถ้ามันขุดตรงนี้ได้นะ เฮ้ยเออผมลืมบอกสำหรับคนที่มีเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ไทยที่ผมเข้าไปแบบมีคนเล่นเยอะๆครับก็แนะนำมาได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ มันเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตอีบ้า เก็บเก็บเก็บ เก็บของนี้ไม่จำเป็นเหล็กเราไม่ได้ใช้ โอเค เอาเค้กเอาเค้กไว้ตรงนี้แล้วกัน เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่เค้กมัน bug อีกแล้วอืมไว้ช่างแม่งเอาแค่นี้แหละ เฮ้ย จะเริ่ม deathmatch ยังวัดเฟีย เออยังวะเนี่ย หยิบของที่จำเป็น กูชอบหยิบของที่จำเป็นเท่านั้น โอเคช่างแม่ง เย็ด อันเนี้ยกินได้เยอะมากอันเนี้ยอันเนี้ยที่ผมถืออยู่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรเขาเรียกว่าคุกกี้ใช่ปะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะ กูแม่งก็ลืมเออทำไมในนี้มันไม่มีคุกกี้วะ กูก็อยากรู้เหมือนกันนะเว้ย อันนี้ อืมแม่ง ชักช้าไอสัตว์โอ้โหแม่ง <laughs> มันเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตไอ้บ้า โอเค จะหาอุปกรณ์ อู้ อู้ มีแต่ของกะ เนี่ยแหละเออลองทุบดูมันเข้าไปได้ไหม อุ้ยเชฟมีกล่อง อุ้ยจะ อุ้ยจะ อ้าวมีกล่องแล้วมันไม่ไม่ใช่ไหมครับ อุ้ยไม่เชื่อ คนอ้าวกูจะตายสถานีไม่โอ้พระเจ้า โอริเชตโอริเชตโอริเชตไม่ โอเค ในเมื่อกูตายแล้ว กูก็ควรตายนะครับ นี่ไง คนที่ชนะกูจำได้กูจำกูได้ปะ จำกูได้ปะที่มึงฆ่ากูอะ เรื่องแม่งเหอะ โอเคนะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับคนที่อยากเจอผม เดี๋ยวผมจะเขียนบอก ไอ ดี ไลน์ผมครับ สำหรับคนที่อยากเล่นกับผมก็ ไอ ดี ไลน์มาได้เนี่ย ถ้าผมถ้าคุณสามารถโทรโทรไลน์หรือแชทมาก็ได้แต่ส่วนมากผมแนะนำให้โทรนะ จันจัน ผมไม่เล่นตอนเช้านะผมเล่นแต่ตอนเย็นๆเท่านั้นนะครับ โอเคนะผมจะรออยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ของผม และก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย